สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยทีเด็ดเฮียเหมา วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกคู่สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับเบนฟิก้าในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสองครึ่งของบ้านเราครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าสถิติการพบกันของทั้งสองทีม สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ สี่ เบนฟิก้าชนะ หกคู่นี้ไม่มีการเสมอ สถิติของเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง ถือว่าผลงานดีในช่วงนี้ มาฝั่งของทีมเยือนเบนฟิก้ากันบ้าง สถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เหมือนว่าช่วงนี้ผลงานจะ drop ลงไปครับ เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอน เปิดบ้านต้อนรับเบนฟิก้า มองดูแล้วน่าจะไม่ใช่งานหนักอะไรสำหรับเจ้าบ้าน เพราะผลงานของพวกเขาในช่วงนี้กำลังดุดัน สี่ นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครมาเลย ถือว่าทีมกำลังยกระดับขึ้นมาได้ดี ทางฝั่งของทีมเยือนผลงานในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือน drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด มองดูการมาเยือนในครั้งนี้อาจจะคว้าน้ำเหลวกลับไปเหมือนเคย สรุปแล้วเฮียเหมาคนนี้ขอพาทุกคนเลือกเชียร์ สปอร์ติ้ง ลิสบอน